สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Arriya สมหวัง จากคณะครุศาสตร์ สาขาการประถมศึกษา ชั้นปีที่ สาม ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาพูดเรื่องที่ดิฉันสนใจนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับนิยายหรือหนังสือวรรณกรรมนั่นเองค่ะ วันนี้จะขอยกตัวอย่างเป็นนิยายนะคะ เรื่องรักกายสิทธิ์ค่ะ ของคุณมาริกานั่นเองนะคะ นิยายเรื่องนี้นะคะ จะเป็นนิยายเกี่ยวกับเทพบุตรหนุ่มกามเทพนั่นเองนะคะ แล้วก็นักแข่งรถสาวไบเกอร์นะคะ ซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยจะแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย ซึ่งเทพบุตรหนุ่มของเราเนี่ยจิรายุนั่นเองนะคะ จะเป็นกามเทพหนุ่มฝึกหัดที่ต้องลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อที่จะทำการจับคู่ให้กับมนมีนาที่เป็นนางเอกของเราเนี่ยได้มีคู่ครองและก็ได้รู้จักกับความรักนะคะ และงานนี้เนี่ยจิรายุเนี่ยต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้มนมีนาเนี่ยได้รู้จักกับความรัก และจิรายุก็จะได้รับการเรียนจบก่อนใครเพื่อนในมหาวิทยาลัยกามเทพฝึกหัดนั่นเองค่ะ การจับคู่ของเรานะคะมันไม่ได้ง่ายเลย เพราะว่ามนมีนาเนี่ยไม่ได้รักใครง่ายๆนั่นเองนะคะ ซึ่งจิรายุเนี่ยก็ได้ทำการจับคู่ให้กับมนมีนา คนแรกก็คือหมอต่อพงค่ะ แต่มนมีนาก็ยังไม่ได้รักหมอต่อพงนะคะ จิรายุก็เลยต้องทำการมนใส่มนดลใจนะคะ ให้กับคนต่อไปนั่นก็คือหมวดสารินนั่นเองค่ะ หมวดสารินและมนมีนาก็ได้ทำความรู้จักกัน แต่จนแล้วจนรอดนะคะ มนมีนาก็ยังไม่ได้รักหมวดสารินอยู่ดี จนทำให้จิรายุเทพบุตรของเรานะคะ จนทำให้มีการจับคู่ให้กับคนต่อไปนั่นเองค่ะ ก็คือวินชัยนั่นเองนะคะ วินชัยเนี่ยจะเป็นดาราหนุ่มไฟแรงเลย ที่กำลังมาแรงเลยนะคะ ทำให้สาวๆทั่วประเทศเนี่ยตกหลุมรักวินชัยกันอย่างหัวปักหัวปั๊มเลยค่ะ แต่ว่าจนแล้วจนรอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ มนมีนาของเราเนี่ยค่ะก็ยังไม่ได้รักวินชัยเลยนะคะ จนทำให้เทพบุตรหนุ่มเนี่ยจะต้องคอตก จะเรียนไม่ทันเพื่อนนะคะ เพราะว่าจับคู่ให้มนมีนาไม่สำเร็จนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นซุดนั่นเองนะคะ ซึ่งซุดเนี่ยก็ทำให้มนมีนาเนี่ยอยากที่จะแก้แค้นพี่สาวตัวเอง ก็เลยขอให้จิรายุเทพบุตรเนี่ยมนดลใจนะคะทำให้ซุดเนี่ยตกหลุมรักเธอ แต่ว่าจิรายุนะคะไม่ได้ทำตามที่มนมีนาขอนะคะ ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็ได้ทำการคุยกันจริง แต่ทั้งสองคนก็ไม่ได้มีความรู้สึกดีๆให้กัน และมันก็เป็นการดีนะคะที่จิรายุเทพบุตรเนี่ยไม่ได้ใส่มนต์ดลใจหรือว่าทำให้ทำให้ซุดเนี่ยตกหลุมรักมนมีนาได้นะคะ เพราะว่าซุดเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่ใครๆเขาเห็นค่ะ ซุดนะคะพยายามที่จะทำร้าย สองนะคะก็คือคุณจิรากรทำให้จิรากรเนี่ยต้องตายนะคะ เพราะว่าจิรากรเนี่ยในใน สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ จิรากรเนี่ยได้ประสบอุบัติเหตุพร้อมกับพ่อของเขานะคะ ขับรถตกลงแม่น้ำจนทำให้พ่อของจิรากรเนี่ยเสียชีวิต แต่ว่าจิรากรเนี่ยยังไม่เสียชีวิตนะคะ แต่ว่ากลายเป็นเจ้าชายนิทราค่ะ และทางนี้ทางนั้นนะคะ แม่ของคุณจิรากรเนี่ยก็เสียใจมากที่ลูกชายตัวเองเป็นอย่างนี้ และได้มารู้ความจริงทีหลังว่าสุดเนี่ย เขาทำให้ลูกชายสุดรักสุดห่วงของเขาเนี่ยต้องกลายเป็นแบบนี้ ซึ่งด้วยความที่จิรายุเรานะคะ ได้รู้สึกผูกพัน รู้สึกถูกชะตากับจิรากรและแม่ของจิรากรนะคะ จิรายุได้ทำการจับมือแม่ของจิรากรและได้ รำลึกถึงชาติก่อนค่ะว่าจิรายุเนี่ยที่จริงแล้วเป็นลูกชายของคุณหญิงคนนี้นะคะ จนทำให้จิรายุเนี่ยอยากช่วยเหลือจิรากรไม่อยากให้น้องชายของตัวเองเนี่ย ต้องตายเพราะว่าฝีมือของสุดนั่นเองค่ะ ส่วนจิรายุแล้วก็มนมีนาได้ร่วมมือกันนะคะ ทำให้ความจริงถูกเปิดเผยค่ะว่าสุดเนี่ยวางแผนทำทุกอย่างทั้งวางแผนฆ่าจิรายุและจะฆ่าจิรากรค่ะ เพื่อที่จะได้ขึ้นมาเป็นเจ้าของประธานบริษัทนั่นเองนะคะ ซึ่งการนี้เนี่ยคนคนที่เขาไม่ดีเนี่ยเขาก็ต้องไม่ได้ดีอยู่แล้วค่ะ กรรมมีจริงตามทันแน่นอนนะคะ ซึ่งองค์อินของเรานะคะ ซึ่งองค์อินของเรานะคะที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ได้เห็นอกเห็นใจมนมีนาและจิรายุ ซึ่งทำให้ จิรายุเนี่ยได้ทิ้ง ความดีที่สั่งสมมาทั้งหมดไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติ จากการที่กลายเป็นเทวดาอยู่บนชั้นดาวดึงส์เนี่ยนะคะ ก็ได้กลับกลายมาเป็นมนุษย์อยู่ที่โลกมนุษย์ค่ะ เพื่อที่จะได้ครองรักกับมนมีนา ซึ่ง จิรากรนะคะ ที่อยู่ในร่างจิรากรที่เป็นจิรากรจริงๆเนี่ยเขาก็ได้เสียชีวิตได้สิ้นอายุไขไปแล้ว จึงทำให้จิรายุนะคะได้ขอดวงจิตเข้ามาอยู่ในร่างของจิรากร จิรายุเนี่ยก็ได้อยู่ในร่างของจิรากรนะคะ แล้วก็ได้ครองรัก กับมนมีนาค่ะ ด้วยความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะคะ จากกามเทพอีกตนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนของจิรายุนั่นก็คือคุณรณกรค่ะ ซึ่งทำให้ทั้งสองคนนะคะก็ได้รักกันแล้วก็แต่งงานกันในท้ายที่สุดค่ะ ก็ทำให้เรื่องนี้นี่ก็ทำให้คิดนะคะว่าความรักนี่มันใหญ่หลวงมากเกินกว่าที่เราจะรู้จริงๆค่ะ ซึ่งดิฉันนางสาว Arriya สมหวังต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ ที่มารับฟังแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย